แต่ความรักอย่างเพื่อนนั้นเอาคอเป็นประกันความรักถูกคอกันก็รักถ้าขัดคอกันก็เลิกรักฐานนี้จึงจัดลำดับไว้แค่ปากแค่คอซึ่งเป็นของที่เรามีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเสียก็เสียหมดผัวเมียแบบสักขานี้ถ้ารสนิยมขัดกันเมื่อไรก็เลิกกันได้ง่ายๆ อ่า Ep นี้นะครับก็จะพูดถึงผัวเมียชนิดที่ห้า หกแล้วก็เจ็ดเลยนะครับเนื่องจากว่า อธิบายไว้ ค่อนข้างกระชับทีเดียวนะครับอ่ะว่ากัน ผัวเมียชนิดที่ห้าภคินีนะภคินีภริยานะครับภคินีแปลว่าน้องสาวนี่ก็เหมือนกันท่านยกเอาความรักระหว่างพี่กับน้องมาเทียบให้ดูความรักระหว่างพี่กับน้องเป็นความรักที่ยั่งยืนรองจากความรักของแม่แต่ก็มีลุ่มลุ่มดอนดอนประเดี๋ยวก็ดีกันประเดี๋ยวก็ขัดใจกันแต่แล้วก็ตัดกันไม่ขาดใครได้คู่ครองชนิดนี้ก็ถูกกวนใจเหมือนกับเลี้ยงน้องนั่นแหละทั้งซนทั้งงอนทั้งขี้ยั่วทั้งขี้แยต้องขู่เป็นบางครั้งต้องปลอบเป็นบางคราวประเดี๋ยวรบจะเอาของกินประเดี๋ยวกวนจะเอาของเล่นน่ารำคาญครั้นไม่ได้อย่างใจก็ร้องไห้ตาแดงพอดุเขาหน่อยก็วิ่งไปฟ้องแม่หาว่าผัวรังแกและชอบตั้งข้อหาเอาแรงๆด้วย ใครได้คู่แบบนี้ก็นึกเสียว่าเลี้ยงน้องก็แล้วกันเนาะอันนี้สั้นๆนะครับภคินีภริยา ผัวเมียชนิดที่หกสขานะครับสขาก็เหมือนกับสหาสหายะนะเพื่อนนั่นเองนะครับ สขาแปลว่าเพื่อนฝูง หมายถึงผัวเมียที่รักและอยู่กินด้วยกันฐานเพื่อนความรักแบบนี้รักกันเพราะชอบนิสัยใจคอที่เราพูดกันสั้นๆว่าถูกคอกันหรือคอเดียวกันหมายความว่ารสนิยมมันเข้ากันเราชอบดนตรีเขาก็ชอบเราชอบอ่านหนังสือเขาก็ชอบเราชอบดูหนังเขาก็ชอบเราชอบเล่นลิเกเขาก็ชอบเราชอบเต้นรำสูบบุหรี่กินเหล้าเขาก็ชอบคือไปชอบรสเดียวกันเข้าแต่เวลาพูดเราพูดว่าคอเดียวกันพูดอย่างสำนวนทางศาสนาว่ารักอย่างเพื่อนเราจะสังเกตได้จากการวางตัวของสามีภรรยาแต่ละคู่นั่นเองผัวแบบนี้มักจะตีเสมอกันผัวลื้อเมียก็ลื้อด้วยผัวขึ้นอัวเมียก็ขึ้นอัวเหมือนกันถ้าอีกฝ่ายเรียกว่าแกอีกฝ่ายก็เรียกข้าอีกฝ่ายว่ากูอีกฝ่ายก็มึงรวมความว่ามันก็พอๆกันความรักแบบนี้ก็ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าบอบบางหน่อยเป็นรองจากความรักจากพี่น้องถ้าจะจัดลำดับความรักที่ว่ามาแล้วก็จัดได้อย่างนี้ความรักอย่างน้องมีค่าเสมอจมูก ความรักอย่างแม่มีค่าเสมอตา ความรักอย่างเพื่อนมีค่าเสมอปากเสมอคอ เออน่าสนใจนะ ความรักเสมอตานั้นมีอะไรคือไม่ขาดเสียทีเดียวอย่างตาเรานี่มีสองตาถ้ามันจะบอดตาหนึ่งดีตาหนึ่งก็ยังใช้ได้รักเสมอจมูกก็เหมือนกันเรามีจมูกสองช่องถ้ามันจะขัดข้างหนึ่งเราก็ใช้อีกข้างหายใจแทนก็พอได้และแม้จมูกจะคัดเป็นบางครั้งบางคราวอึดอัดชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็โล่งไม่มีใครตายเพราะคัดจมูกแต่ความรักอย่างเพื่อนนั้นเอาคอเป็นประกันความรักถูกคอกันก็รักถ้าขัดคอกันก็เลิกรักฐานนี้จึงจัดลำดับไว้แค่ปากแค่คอซึ่งเป็นของที่เรามีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเสียก็เสียหมดผัวเมียแบบสักขานี้ถ้ารสนิยมขัดกันเมื่อไรก็เลิกกันได้ง่ายๆว้าว นะ ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ก็เป็นผัวเมียแบบสขาเนี่ยเนาะ ผัวเมียชนิดที่เจ็ดทาสีทาสีก็หมายถึงทาสหรือคนใช้หรือลูกจ้างแต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าแต่งงานกับคนใช้แต่หมายถึงน้ำใจของผู้เป็นผัวเป็นเมียนั่นเองว่ามีความรู้สึกนึกคิดอย่างคนใช้คือทาสหรือคนใช้นั้นต้องทำงานให้นายด้วยความจำใจอาจจำใจอยู่เป็นทาสเพื่อใช้หนี้อย่างทาสครั้งโบราณก็ตามหรือจำใจทำงานเพื่อค่าจ้างอย่างคนใช้ทุกวันนี้ก็ตามแต่เมื่อรวมความแล้วก็คือจำใจอยู่เป็นคนใช้ทั้งนั้นถ้านายเลี้ยงดีมีค่าจ้างให้มากก็เอาการเอางานถ้านายจนลงให้ค่าจ้างน้อยก็ปล่อยปละการงานผัวเมียประเภททาสีก็เหมือนกันคืออยู่กินด้วยกันอย่างจำใจเพราะมันได้เป็นไปแล้วก็ต้องจำใจปล่อยให้มันเลยตามเลยไม่อีกทีก็เห็นแก่เงินทองของบำเรอที่ตัวจะได้จากเขาทำงานให้คู่ครองเหมือนลูกจ้างที่คอยคิดค่างานอยู่เสมอถ้าเขาปรนเปรอดีมีโน่นมีนี่มาฝากก็ค้าขาหน้าหลังเทียบสำรับเรียบร้อยแต่ถ้าเขาไม่มีจะให้ก็เมินเฉยแม้แต่ข้าวก็ไม่อยากหุงให้กินนี่แหละชนิดทาสี โอ้โหความรักสถานนี้ยิ่งบอบบางที่สุดเผลอไม่ได้จะหลุดไปเป็นอื่นร่ำไปก็มันจำใจนี่จำใจก็คือขังใจนั่นเองอ๋อจำจำขังนะจำกับขังคำเดียวกัน เนาะ ลงได้ขังก็ต้องคุมไว้เสมอหากจะเปรียบความรักแบบทาสีก็เปรียบอาหารเก่าที่ขังไว้ในท้องถึงคราวมันจะออกก็เอาไว้ไม่อยู่โอ้โห ดีมากเลยนะครับอันนี้ติ่งไว้นิดนึงนะเป็นหัวข้อจัดลำดับชั้นผัวเมีย นะสรุปแล้วผัวเมียมีเจ็ดชนิดแบ่งเป็นสองประเภทคือประเภทดีสี่ประเภทเลวสามแต่ละประเภทยังจัดลำดับชั้นออกไปอีกดังนี้ ผัวเมียดีสี่ชั้นดีที่หนึ่งมาตารักอย่างแม่รักลูกดีที่สองภัคคินีรักอย่างพี่รักน้องดีที่สามสาขารักอย่างเพื่อนรักกัน ดีที่สี่ทาสีรักอย่างคนใช้รักคือคนใช้รักเจ้านายเจ้านายเลี้ยงดีก็ดีเจ้านายเลี้ยงไม่ดีก็ไปอะไรอย่างนี้ ก็ยังถือว่าเป็นผัวเมียชั้นดีนะครับ ผัวเมียเลวมีสามชั้นเลวที่หนึ่งวัฏกะวางตัวอย่างเพชฌฆาตเลวที่สองโจระวางตัวอย่างโจรเลวที่สามไอยาวางตัวอย่างนายเหนือหัวก็จบไปนะครับสำหรับผัวเมียทั้งหมดที่มีอยู่เจ็ดชนิดเนาะเดี๋ยว Ep หน้านะครับผมว่าน่าสนใจมากเลยเป็นความหมายของคำว่าแต่งงานนะอยากฟังไหมฮะนะก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน Ep หน้าดีกว่านะครับ Ep นี้หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน Ep หน้าครับ